สวัสดีครับแฟนเพจลูกสาวหล่าสุขูสุคน มื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่ากับข้าวสวนยามมื้อเช้าครับพี่น้องเก้าโมงกว่าๆเลย กินข้าวกินน้ำกันยังน้อพี่น้อง นี่เริ่มกินข้าวได้พาข้าวแต่สวนหลายเบิ่งแต่ทุเรียนงามหลายแล้วบ่ได้กินข้าวกินน้ำอีกละยากอีกละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็เมื่อยเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งเนาะครับพี่น้องเนาะ เมื่อวานตอนแรกไอ้ชายจากอุบลโทรมา เพิ่นว่าเพิ่นได้ขี้ค้างคาวไปใส่อันทุเรียนเพิ่นแล้วเพิ่นว่าโอ้ย ในการอ้ายเอ้ยใส่เลยบ่ต้องห่วง ของเรางามอยู่แล้วของเราครับไอ้ไส้เราอยู่บน เห็นเราส่งรูปมาให้เบิ่งดูอยู่โอ้หูจักกันนานแล้วครับไอ้ไส้เราตั้งแต่ผมเปิดเพจแรกๆคนแล้วครับเราเบิ่งผมอยู่ เรา ติดตามผมมาตลอดเลยถือซ้ำก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นไอ้ไส้แหละครับ เออซ้ำเป็นไอ้ไส้เลยเดี๋ยวกับเอื้อยคนนึงอยู่พูนอยู่ระยองครับเป็นจังไดเนาะทั้งคุณเนาะ ที่เพิ่นขายถังอะนะคิดฮอดคือเก่าเด้อพี่น้องสุขูสุคน อ่าทั้งผู้ แฟนเพจใหม่แฟนเพจเก่า คิดฮอดสุขูสุคนล่ะครับ ถึงบ่แม่นญาติมิตรโดยสายโลหิตแต่ก็เป็นญาติมิตรในหัวใจสำหรับลูกสาวหลาเสมอล่ะครับพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ บ่ฮ้อนบ่หนาวปานใดแล้วครับพี่น้องกึ่งๆแล้วมื้อนี้เพราะมันสวนสวยแล้วพอดีซ้ำนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าหญ้าก็หลายแข้งพุ่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะหญ้า หญ้ากับทุเรียนทอกันเนาะ <laughs> โอ้ย ผมเลยว่าจักสิว่าจังไดเนาะพี่น้อง ผมสิรอให้มันฮอดยามแล้งก่อนล่ะให้มันให้มันเหี่ยวเหลืองแห้งเองพุ่นล่ะ จังว่ากันใหม่ มันบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องมีแต่ไปกับไปคนผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยต้นนี้เป็นแต่ก่อนนี่มันโดนแมงกัดหลายพี่น้องเบิ่งเอาโลด แมงกัดทิ้งเชื้อไวรัสไว้โอ้พอสิแก้ได้พี่น้องเอ้ยพอสิแตกยอดได้ ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปผม ประจำทุกคลิปทุกคลิปสิเห็นเลยว่าต้นนี้แต่ก่อนก็ จักสิรอดบ่รอดผู้ลางคนบอกว่าให้ตัดออกนะ ให้ลกออกแล้วว่าไปปลูกใหม่เด้อลูกสาวหลาเด้อพะนะผมแต่ว่าผมก็บ่ลกออก ผมสู้ครับ <laughs> ผมสู้ค่อยๆดูแลประคับประคองเพิ่นมาจนได้ส่ำนี้ผมถือว่า น่าจะประสบผลสำเร็จแล้วครับพี่น้อง นี่แหละมันก็จะมีอยู่อีกต้นหนึงอยู่ใต้ครับต้นนั้นก็ดีขึ้นแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ มื้อหลังพุ่นละมื้อนี้เอาต้นนี้ก่อนพี่น้องเพราะเป็นกำลังใจ บางทีเฮาเบิ่งเพิ่นน่ะ เบิ่งเพิ่นเป็นตาบ่รอด แต่ว่าเฮาดูแลรักษา ให้ปุ๋ยให้ยุกให้ยาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ดีขึ้นครับพี่น้อง ดีขึ้นจนโอ้ อีกหน่อยจะเบอร์พวกอันที่ว่าเป็นฮู้ฮู้สวอสแวนี่ ล้นหมดนี่ แทบสิจำบ่ได้เลยเด้อครับว่าเคยว่าเคยเป็น อ่าสภาพแบบนี้มานะ เคยเป็นโรคเป็นภัยมาก่อนพี่น้องเบิ่งฮอยตัดโลด เห็นบ่ครับฮอยหมดมีแต่ฮอยกัดฮอยแทะฮอยหยัง ก็สิได้ประซ้ำนี่โอ้ เมื่อยเติบพี่น้องแต่ว่าได้ความรู้ดีเด้ ได้ความรู้มาเว้าปันพี่ปันน้องฟังหลายเลยล่ะต้นนี่ครับ นี่ล่ะครู ครูที่ดีที่สุดคือเข้าเข้าสวนดูนะครับพี่น้อง อ่าต้นทุเรียนคนที่สอนเฮาเองเนาะ ครับคลิปนี้พี่น้องก็ทักทายกันซ้ำนี้แหละครับ สำบายดีสู่ขู่สุขคนสวัสดีครับ